คือเราถกเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญกันเยอะนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสังคมไทยก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับที่หลายคนเรียกว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ คือผมคงไม่ต้องไปถกเถียงนะครับว่ากฎหมายนี้มีปัญหาอย่างไร คงมีการพูดโต้เถียงกันเยอะแล้ว แต่ผมจะเสนอความคิดแบบนี้แล้วกันครับว่า ถ้าเราคิดว่ากฎหมายมาตรานี้เนี่ยมีปัญหา เช่นทำให้เกิดการลงโทษที่หนักหน่วงเกินไปทำให้เกิดการลงโทษซึ่งต้องไปลำบากถึงพระเจ้าแผ่นดินที่ต้องมาอภัยโทษนะครับทั้งที่ความจริงเราน่าจะมีวิธีบริหารจัดการคดีไม่ให้ต้องไปลำบากเบื้องบนนะครับหรือมันมีปัญหาในลักษณะที่ว่าจำนวนคดีเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมากๆทำให้เห็นได้หรือเปล่าว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยเอามาตรานี้เนี่ยนะครับมาใช้เป็นอาวุธทำลายล้างคู่ต่อสู้ใครพูดอะไรหน่อยก็รีบเอามาตรานี้เนี่ยเข้าไปกล่าวหาเพราะมันฟังดูร้ายแรงนะครับจะได้เป็นการข่มขู่ศัตรูทางการเมืองไปเลย คราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข้อเสนอของคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา 112 หรือที่เราเรียกกันว่าครก. 112 นะครับซึ่งก็นำแนวคิดทางข้อกฎหมายมาจากคณะนิติราษฎร์อีกแหละนะครับแต่เขาก็มีการรณรงค์ทางการเมืองซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่าเป็นการสร้างความตื่นตัวทางการเมืองถึงแม้ผมอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแนวคิดในการแก้ไขมาตรา 112 ก็ตามผมมองว่าถ้าเราจะไปแก้อย่างนั้นเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไปจบอยู่ตรงที่ว่ารัฐสภาจะเอาด้วยหรือไม่ถ้าสมมติประเทศพรรคเพื่อไทยประกาศชัดเจนแล้วนะครับวันนี้ว่าเขาจะไม่แตะต้องมาตรา 112 เนี่ยมันก็คงทำให้ความหวังของครก. 112 หรือผู้ที่ต้องการจะยกเลิก 112 แล้วไปตั้งมาตราใหม่ขึ้นมาเนี่ยลำบากนั่นคือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือแนวคิดของคณะนิติราษฎร์หรือครก. 112 ก็ดีที่จะไปเสนอให้ตั้งหมวดใหม่ขึ้นมาในประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยพระเกียรติยศหรือชื่อเสียงส่วนพระองค์หรือส่วนบุคคลเนี่ยนะครับผมก็สงสัยมากว่ามันจะเป็นการผิดหลักทฤษฎีและความมุ่งหมายของหลักการเดิมหรือเปล่าหลักการเดิมเนี่ยเราบอกว่ามาตรา 112 เนี่ยมุ่งที่จะคุ้มครองความมั่นคงของราชอาณาจักรแต่บัดนี้ถ้าเกิดเราไปทำตามข้อเสนอนั้นเนี่ยนะครับยุบเลิกไปและไปตั้งหมวดใหม่ขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องพูดง่ายๆกันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าต่อไปนี้เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อะไรกระทบพระเกียรติยศกระทบชื่อเสียงเนี่ยก็เป็นอันผิดกฎหมายได้กระนั้นหรือแต่แน่นอนมันก็มีข้อดีของข้อเสนอของนิติราษฎร์ว่าสามารถให้มีการพิสูจน์ถึงการติชมโดยสุจริตได้เป็นต้นนะครับแต่ผมคิดว่าหลักใหญ่ใจความอยู่ตรงนี้ครับเราต้องจับประเด็นให้ได้ก่อนว่ามาตรา 112 ในปัจจุบันเนี่ยมันถูกนำมาตีความบังคับใช้อย่างถูกต้องแล้วหรือไม่ส่วนตัวผมเห็นนะครับว่าศาลฎีกาก็ดีศาลอื่นๆในประเทศไทยก็ดีเนี่ยตีความกฎหมายมาตรา 112 ผิดเจตนารมณ์ครับ มาตรา 112 เนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมคิดว่าเราจะต้องจับหลักให้ได้ก่อนว่า มันเป็นเรื่องของหากกระทบความมั่นคงจึงเป็นความผิด แต่ไม่ใช่ว่า กระทบความผิดจึงเป็นความผิดต่อความมั่นคงนึกออกไหมครับหมายความว่าคุณต้องดูก่อนว่าความผิดตามมาตรา 112 หรือมาตราอื่นที่อยู่ในหมวดเกี่ยวความมั่นคงเนี่ยนะครับมันกระทบความมั่นคงหรือเปล่าถ้ามันกระทบความมั่นคงเหมือนชื่อของหมวดมาตราที่เขาบอกไว้เนี่ยคุณค่อยไปดูต่อว่าจะเอาผิดอย่างไรแต่ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บตามสิ่งที่มีการอธิบายไว้จึงต้องเป็นความผิดความมั่นคงทุกกรณีไปเสมอไปผมว่าความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่แปลกประหลาดมากผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ถ้าเราดูประมวลกฎหมายอาญาที่เรามักจะพูดถึงกันนี่นะครับก็บอกว่ามาตรา 112 นี่นะครับถ้าท่านผู้ชมดูในจอทีวีตอนนี้ก็จะเห็นว่ามาตรา 112 เขียนว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี ถ้าเราจะพูดได้ชัดเนี่ยนะครับมาตรา 112 เนี่ยอยู่ใน ลักษณะหนึ่ง ว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรซึ่งลักษณะนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าเราลองเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นๆผมจะยกตัวอย่างให้ฟังให้ท่านผู้ชมดูในจอนะครับ มาตรา 115 อยู่ในลักษณะเดียวกันเลยครับความผิดความมั่นคงในราชอาณาจักรมาตรา 115 กำหนดว่าผู้ใดยุยงทหารหรือตำรวจให้หนีราชการทหารให้ละเลยไม่กระทำการตามหน้าที่หรือให้ก่อการกำเริบต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ผมถามคำถามง่ายๆครับท่านผู้ชมครับถ้าสมมุตินะครับเราอยู่ในค่ายทหารนะครับแล้วทหารเนี่ยเขากำลังจะไปรบไปทำสงครามปรากฏมีคนไปยุยงให้ทหารเนี่ยหนีกลับบ้านไปเถอะไม่ต้องไปปกป้องประเทศชาติแล้วแน่นอนมันก็กระทบต่อความมั่นคงได้ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นทหารอาจจะเสียขวัญกำลังใจเกิดความไม่มีระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่สามารถปกป้องความมั่นคงของราชอาณาจักรได้แต่สมมติว่ายกอีกตัวอย่างหนึ่ง หากเราอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นปกตินะครับในค่ายทหารแห่งหนึ่งซึ่งสถานการณ์ก็สงบสุขปกติปรากฏว่าทหารนายหนึ่งเนี่ยถูกผู้บังคับบัญชาสั่งให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำ ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องทำปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำแต่ปรากฏโดนเพื่อนทหารยุยงบอกว่าอย่าไปทำความสะอาดห้องน้ำไม่ต้องไปเชื่อฟังหรอกผู้บังคับบัญชาบอกให้ทำความสะอาดห้องน้ำไปนอนเล่นไปพักผ่อนดีกว่า นายทหารผู้นั้นเนี่ยก็ไปนอนเล่นไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ ปรากฏว่าจับได้ขึ้นมาว่ามีการยุยงว่าอย่าไปทำความสะอาดห้องน้ำและถามว่ามันจะไปเข้ามาตรา 115 ได้หรือไม่ว่าเป็นการยุยงให้ละเลยไม่กระทำการตามหน้าที่ถ้าว่ากันไปตามตัวหนังสือเนี่ยนะครับมันก็เป็นการยุยงไม่การกระทำตามหน้าที่บอกว่าไม่ต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำหรอกหน้าที่ทำห้องน้ำเนี่ยไปไม่ต้องทำแต่ถามว่ามันจะเป็นความผิดที่ต้องระวังโทษจำคุก นี่นะครับตามกฎหมายอาญาหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ถ้าคุณจะถูกลงโทษว่าไม่ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็เป็นโทษทางวินัยของทหารซึ่งเขามีอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมพยายามแสดงให้เห็นว่ามาตรา 112 หรือมาตรา 115 เรื่องยุยงทหารหรือมาตราใดๆในหมวดเกี่ยวความมั่นคงเนี่ยนะครับมันต้องดูก่อนว่าการกระทำนั้นเนี่ยนะครับกระทำไปแล้วมันกระทบต่อความมั่นคงหรือเปล่าหรือมันเป็นการกระทำซึ่งมันไม่กระทบต่อความมั่นคงเลยถ้ามันไม่กระทบต่อความมั่นคงเนี่ยก็ต้องไปลงโทษตามกฎหมายอื่นแต่ไม่ใช่ลงโทษตามกฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงผมขอพูดต่ออีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ถ้าท่านผู้ชมดูในจอนะครับ มาตรา 118 ของประมวลกฎหมายอาญาเช่นเดียวกันครับอยู่ในหมวดลักษณะอยู่ในลักษณะเดียวกันคือลักษณะความผิดของความมั่นคงเหมือนกับมาตรา 112 นะครับมาตรา 118 ถ้าดูในจอจะบัญญัติว่าผู้ใดกระทำการใดๆต่อธงหรือเครื่องหมายอื่นใดอันมีความหมายถึงรัฐเพื่อเหยียดหยามประเทศชาติต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 4,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ท่านผู้ชมลองคิดนะครับว่าถ้าสมมติว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไปยืนอยู่ที่สนามหลวงนะครับหยิบธงชาติขึ้นมาจุดไฟเผานะครับแล้วก็เป่าประกาศเหยียดหยามประเทศไทย ให้ประชาชนอยู่ในสนามหลวงก็เห็นกันมันก็ย่อมแสดงถึงความไม่สงบเรียบร้อยแสดงความไม่สบายใจและเกิดทำกันอย่างนี้เป็นนิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดความแตกแยกของคนในชาติทำให้คนในชาติรู้สึกว่าบัดนี้เนี่ยประเทศชาติถูกย่ำยีได้มันก็อาจจะมองได้ว่าเป็นเรื่องของการกระทำที่กระทบต่อความมั่นคงแต่ยกอีกตัวอย่างหนึ่งให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับสมมติว่ามีเพื่อนฝูงสองสามคนนั่งอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลอยู่นะครับปรากฏว่าแข่งฟุตบอลประเทศทีมชาติไทยแข่งแพ้โดนเขายิงประตูเอาเสียง่ายๆนะครับแพ้หลุดลุ่ยเลยแข่งฟุตบอลคนที่เขาดูก็ไม่พอใจหยิบธงชาติที่ตั้งอยู่ที่บ้านขึ้นมาธงชาติไทยมาขยำทิ้งมาฉีกทิ้งแล้วก็ตะโกนออกมาให้เพื่อนได้ยินว่าทำไมคนไทยเล่นฟุตบอลห่วยขนาดนี้ชาติไทยไม่มีความสามารถเลยสู้ชาติอื่นไม่ได้เลย ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการเหยียดหยามชาติอาจจะมองได้ว่าเป็นการกระทำต่อธงชาติคือไปขยำไปฉีกทิ้ง เอาถ้าถามว่าเพื่อนอีกสองคนที่นั่งอยู่เนี่ยจะไปฟ้องตำรวจให้มาดำเนินคดีฐานทำความผิดต่อความมั่นคงเพราะไปกระทำต่อธงชาติตอนดูบอลแล้วไม่พอใจแล้วไปพูดจาเหยียดหยามชาติอย่างนั้นเลยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะมันผิด ตรรกะมันผิดสามัญสำนึกก็ถูกต้องแล้วเพราะว่าการกระทำเช่นนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้ไปกระทบต่อความมั่นคงเลยมันเป็นการกระทำซึ่งอาจจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับเพื่อนฝูงสองสามคนเวลาเขาดูฟุตบอลกันแต่นั่นก็คุณก็ถ้าเกิดไปทำให้เขาเสียทรัพย์สินทำลายทรัพย์สินคุณก็ไปฟ้องว่าคุณเขาไปทำลายธงชาติที่เป็นทรัพย์สินคนอื่นแต่คุณไม่สามารถจะมาฟ้องตามมาตรา 118 ที่จะมาอ้างว่าเป็นความผิดต่อความมั่นคงได้ ฉันใดก็ฉันนั้นกลับมาสู่มาตรา 112 ที่ผ่านมานี่นะครับศาลฎีกาไทยเนี่ยหรือนักกฎหมายไทยเนี่ยไปตีความว่าเอะอะโวยวายอาฆาตมาตร้ายพูดจาไม่ไพเราะนะครับคนเมาสุรานะครับไม่ยอมยืนลุกขึ้นยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีก็กลายเป็นความผิดต่อความมั่นคงตามมาตรา 112 กลายเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ถามต่อไปว่าแล้วเมื่อกี้ที่เราพูดกันเรื่องยุยงทหารไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ บอกว่าเพื่อนฉีกธงชาติเพราะไม่พอใจฟุตบอลไทยไปพูดจาเหยียดหยามก็เราก็เห็นแล้วว่ากฎหมายเนี่ยมันจะต้องตีความให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของความมั่นคงของกฎหมายถูกไหมครับกฎหมายมาตรา 112 ก็ดีหรือมาตราเรื่องธงชาติเรื่องทหารก็ดีเนี่ยเป็นความผิดที่กำหนดไว้เพื่อจะคุ้มครองความมั่นคงของชาติดังนั้นหากใครคนใดคนหนึ่งเมาสุราพูดจาปากพล่อยไปกระทบกระเทือนถึง พระมหากษัตริย์แต่ถ้าเกิดเขาพูดไปในที่ที่มีคนอยู่ไม่กี่คนหรือพูดไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปกระทบต่อความมั่นคงมันจึงย่อมไม่ผิดมาตรา 112 เพราะมันไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของมาตรา 112 ซึ่งเป็นหมวดว่าด้วยความมั่นคงแต่สมมุติว่าเขากระทำเป็นขบวนการเขาพูดจาไม่ไพเราะแล้วเขาไปพูดต่อไปส่งข้อความขยายความทำโดยมีวัตถุประสงค์มุ่งหมายที่จะไปกระทบต่อตัวพระมหากษัตริย์อย่างนี้เนี่ยก็มองได้ว่าเป็นเรื่องความผิดของความมั่นคงก็ลงโทษได้ คราวนี้ก็จะมีนักกฎหมายถามต่อครับว่า หากพูดแบบนั้นเนี่ยก็เหมือนกับ ประหนึ่งเสนอว่ามาตรา 112 เนี่ยจะต้องมีเจตนาพิเศษหรือเปล่าท่านผู้ชมที่อาจจะไม่ได้เรียนกฎหมายอาจจะงงว่าเจตนาพิเศษแปลว่าอะไรคือตามหลักกฎหมายอาญาเนี่ยเวลาเขาจะบอกว่าใครทำผิดอะไรเนี่ยเขาไม่ได้แค่ดูการกระทำอย่างเดียวนะครับก็ดูเจตนาด้วยว่าทำไปเนี่ยตั้งใจทำหรือเปล่าแต่บางความผิดบางประการเนี่ยเขาบอกว่าตั้งใจทำอย่างเดียวไม่พอแต่ต้องตั้งใจทำเพื่อให้เกิดผลบางอย่างตามมาเช่นสมมุติอย่างเมื่อกี้นะครับความผิดเกี่ยวกับเรื่องธงชาติเนี่ยถ้าเกิดทำไปเนี่ย คือฉีกเล่นๆฉีกสนุกๆเนี่ยไม่ผิดแต่ถ้าเกิดฉีกธงชาติเพื่อเหยียดหยามประเทศชาติเนี่ยเขาบอกว่าผิดก็คือต้องมีเจตนาพิเศษที่ทำไปเพื่อ มุ่งหมายต่อผลบางอย่าง คราวนี้ก็จะมีคนเถียงต่อว่ามาตรา 112 เนี่ยไม่ได้บอกไว้เลยนะครับว่าการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ จะต้องทำไปเพื่อกระทบต่อความมั่นคงจะต้องกระทำไปเพื่อให้เกิดอันตรายต่อตัวพระมหากษัตริย์หรือระบอบการปกครองของเรา คำตอบคือแบบนี้ครับคำตอบคือ กฎหมายใดๆก็ตามเนี่ยมันต้องตีความตามเจตนารมณ์คุณจะตีความเจตนาธรรมดาของกฎหมายอาญาหรือจะตีความเจตนาพิเศษของกฎหมายอาญานี่นะครับมันก็ต้องสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของบทบัญญัตินั้นๆฉันใดก็ฉันนั้นมาตรา 112 ที่กล่าวมาเมื่อกี้เจตนารมณ์มีไว้เพื่อคุ้มครองความมั่นคงของราชอาณาจักรหากไปกระทำอะไรที่ศาลเห็นได้ว่าเป็นการกระทบต่อความมั่นคงศาลก็ต้องปรับใช้มาตรา 112 แต่ถ้าเกิดศาลไปดูตื้นๆไปดูง่ายๆซะว่าเป็นการแสดงพูดจาไม่เหมาะสมเป็นการแสดงความอาฆาตมาตร้ายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์จึงกระทบต่อความมั่นคงเสมอเลยไม่ว่าจะพูดเพราะเมาไม่ว่าจะเป็นเพราะยืนตัวไม่ตรงเวลาเขาเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี แบบนี้แหละศาลกำลังเข้าไปทำลายความมั่นคงเสียเองเพราะทำให้เรื่องเล็กๆซึ่งมันน่าจะจัดการได้โดยวิธีการอื่นๆกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตทำให้ต่างชาติไม่พอใจทำให้คนไทยแตกแยกกันทำให้นักการเมืองเอามาตรา 112 เนี่ยนะครับมาใช้เป็นอาวุธทางการเมืองกลายเป็นว่าการตีความของศาลฎีกาเป็นการทำลายความมั่นคงของราชอาณาจักรเสียเองแต่หากศาลฎีกาปรับแนวคำวินิจฉัยใหม่นะครับซึ่งผมเสนอนะครับผมเสนอในบทความมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็อยากจะเสนอผ่านรายการอีกครั้งหนึ่งว่า บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องให้ครก. 112 ไปเสนอยกเลิกมาตรา 112 ก็ได้เราอาจจะไม่ต้องมาเถียงกันก็ได้ว่า 112 ควรจะมีหรือไม่มีมีต่อไปได้ครับมีแล้วเนี่ยเอาไปใช้กับความผิดที่มันผิดจริงๆใครที่มาคิดจะใส่ร้ายป้ายสีข่มเหงพระมหากษัตริย์ของเราก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดเพราะมิฉะนั้นก็อาจจะกระทบต่อความมั่นคงแต่ใครที่เขาปากพล่อยใครก็ต้องพูดไปเพราะเมาพูดไปเพราะไม่ยั้งคิดหรือส่งข้อความ SMS จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามส่งไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบต่อความมั่นคงคุณก็ต้องไม่เอากฎหมายผิดตัวเช่นมาตรา 112 ไปใช้กับเขาอ้าวแล้วนี้ท่านผู้ชมจะถามต่อว่า แล้วเราจะปล่อยให้คนปากพล่อยเหล่านี้พูดพล่อยๆไปเหรอเราจะปล่อยให้คนที่ส่ง SMS เหล่านี้เนี่ยพูดต่อไปหรือผมก็ตอบแบบนี้ครับว่าในประมวลกฎหมายอาญาเล่มเดียวกันนี่แหละก็มีกฎหมายฉบับอื่นที่เอามาใช้ได้เช่นความผิดลหุโทษเกี่ยวกับการสร้างความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะต่อหน้าธารกำนัลก็มีครับ ความผิดฐานนั้นเนี่ยอาจจะไปใช้กับคนที่ตะโกนโหวกเวกส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นคนที่ไปเดินเปลือยกายตามท้องถนนสร้างความไม่สงบเรียบร้อยแน่นอนถ้าเราเดินอยู่ในสนามหลวงในวัดในสถานที่ราชการและมีคนมาตะโกนคำไม่สุภาพที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์มันย่อมเป็นการไม่สมควรเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้แก่ผู้อื่นแต่เราก็ต้องจัดการกับเขาในฐานะผู้สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจไม่ใช่ไปจัดการกับเขาในฐานะผู้ที่สร้างความไม่มั่นคงต่อราชอาณาจักรความผิดเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะปรับ500 บาทปรับ 1,000 หรือไป จำ ไปขังตัวไว้ในคุกที่ไปขังตัวไว้ที่ สถานีตำรวจเพื่อเป็นการสั่งสอนให้เข็ดหลาบก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายปกติสังคมก็จะไม่ต้องมาภาวะพะวงมานั่งถกเถียงกันกับเรื่องแบบนั้นเพราะถ้าเกิดเขาทำไปในเรื่องเล็กๆแต่มันมีความผิดก็ดำเนินการในสิ่งที่เป็นความผิดแต่ถ้าคุณทำเรื่องเล็กๆนี่นะครับให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ มันก็จะทำให้สังคมเกิดความวุ่นวายเพราะสังคมก็จะมาเถียงกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับว่าคนไม่ยืนตัวตรง ในโรงภาพยนตร์คนที่ดื่มสุราเมาแล้วไม่ได้และพูดจาไม่เรียบร้อยในที่สาธารณะแล้วคุณเอามาใช้ความคนที่ส่งข้อความ SMS 4 ฉบับแล้วถูกจำคุก 20 ปีเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราคงต้องมาตั้งคำถามกันใหม่ว่าศาลฎีกาเองเนี่ยจะต้องมีหน้าที่เข้ามาแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองโดยการตีความกฎหมายให้มันถูกต้องตามเจตนารมณ์หรือเปล่าตีความกฎหมายให้สมกับยุคสมัยหรือเปล่า ผมฝากสั้นๆอีกนิดนึงในเรื่องมาตรา 112 นะครับ หากเรากลับไปย้อนฟังย้อนดูกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่นะครับพระองค์ท่านก็พูดชัดเจนว่ามาตรานี้เนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวังจะใช้ไปเสมือนว่าไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์เลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้จะทำให้พระองค์ลำบากใจลำบากพระทัยกลายเป็นว่าศาลฎีกานั่งอยู่ในวันนั้นในท้องพระโรงที่จะฟังกระแสพระราชดำรัสกลับไม่เอาไปน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมใส่ไว้ มาพิจารณาเลยศาลฎีกาก็ยังคงวางแนววินิจฉัยดังเดิมคือตีความว่าหากทำการกระทำเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายย่อมกระทบต่อความมั่นคงราชจักรทั้งนั้นที่ความจริงเนี่ยต้องดูก่อนว่ามันกระทบต่อความมั่นคงหรือเปล่าถ้ากระทบแล้วจึงค่อยวินิจฉัยความผิดต่อไปย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การตีความเจตนาพิเศษแต่เรื่องนี้คือการตีความตามเจตนารมณ์แห่งบทบัญญัติแห่งกฎหมายหมวดทั้งหมดนี้นะครับว่าด้วยความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรการตีความกฎหมายก็ย่อมต้องตีความไปเพื่อคุ้มครองความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรแต่คุณไปตีความกฎหมายให้สเปะสปะใช้ไปมั่วซั่วหมดเลยเนี่ยนะครับมันก็จะกลับมาย้อนทำร้ายความมั่นคงของราชอาณาจักรเสียเองสรุปสั้นๆก็คือผมคิดว่ามาตรา 112 เนี่ยเป็นปัญหานะครับถูกเอามาใช้เป็นศัตรูเป็นอาวุธทำลายศัตรูทางการเมืองถูกเอามาใช้เพื่อข่มขู่ประชาชนถูกเอามาใช้เพื่อเป็นการรักษาฐานอำนาจของผู้ที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับสถาบันพระมหากษัตริย์และมักจะชอบอ้างอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ทำตัวใหญ่กว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเอง หากเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้เนี่ยการแก้ไขปัญหาที่นิติราษฎร์เสนอผมก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเพราะไปตั้งหมวดใหม่ว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับพระเกียรติยศชื่อเสียงส่วนพระองค์ส่วนบุคคลมันก็เหมือนกับยิ่งทำให้การฟ้องคดีเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้น เราก็ควรจะคงความผิดในเรื่องของความมั่นคงในลักษณะนี้ไว้แหละและก็ใช้บังคับกับผู้ที่มามุ่งร้ายต่อความมั่นคงจริงๆส่วนใครที่เขาทำผิดที่ปากพล่อยทำผิดเพราะว่าทำตัวไม่เรียบร้อยทำผิดเพราะว่าทำสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นก็ไปลงโทษเขาตามกฎหมายที่มีอยู่แล้วใช้ให้ถูกบทถูกตัวทำแบบนี้ความสงบสุขความยุติธรรมก็จะกลับมาสู่สังคมก็ฝากเรียนผ่านรายการว่าศาลฎีกานะครับท่านผู้พิพากษาทั้งหลายถ้าเกิดฟังอยู่เนี่ยก็อยากจะให้ท่านเนี่ยระลึกด้วยว่า ระบบกฎหมายในบ้านเมืองที่เป็นประชาธิปไตยนี่นะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาอย่างเดียวที่รับผิดชอบแก้ไขไม่ได้ขึ้นอยู่กับประชาชนอย่างเดียวที่ไปเสนอแต่อยู่ที่ตัวท่านด้วยผู้พิพากษาทั้งหลายตุลาการทั้งหลายซึ่งถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและหลายท่านก็ได้เข้าไปฟังกระแสพระราชดำรัสว่าพระองค์ท่านลำบากใจกับการตีความมาตรา 112 ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ขอให้ศาลฎีกาเนี่ยรับหน้าที่ที่เป็นศาลของประชาชนในการตีความกฎหมายให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขและบ้านเมืองเนี่ยนำไปสู่การตีความกฎหมายที่ทันสมัยสอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันและที่สำคัญนะครับไม่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยต้องลำบากพระทัยครับ ถ้าเกิดถามว่ามาตรา 112 ที่เป็นอยู่ไม่เป็นธรรมอยากจะไปแตะก็มีคนบอกไม่ควรไปแตะแล้วเราจะมีวิธีการอื่นไหมเนี่ยนะครับอย่างแรกที่สุดเลยนี่นะครับการพูดคุยอย่างที่ผมเสนอแนะข้อเสนอแนะทางวิชาการและข้อกฎหมายวันนี้ผ่านรายการ ซึ่งเป็นสื่อมวลชน ใช้เสรีภาพของสื่อมวลชนในการกระจายความคิดเห็นออกไปนี่นะครับนี่แหละคือพลังทางปัญญาอย่างหนึ่งหากประชาชนเริ่มมีความเห็นไปในแนวทางเดียวกันว่าก็จริงนะมาตรา 112 เนี่ยศาลตีความผิดนะ ประชาชนก็จะเริ่มเกิดความรู้สึกที่ส่งสัญญาณไปยังศาลว่าศาลต้องปรับตัวได้แล้วนี่คือวิธีการหนึ่งซึ่งต้องใช้เวลาครับมันอาจจะเห็นไม่ชัดในระยะแรกแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเริ่มทำได้จากตัวของเราเองอย่างที่สองก็คือการพยายามโต้แย้งความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของมาตรา 112 รัฐธรรมนูญนี่บอกว่ากฎหมายเนี่ยคุณจะไปลงโทษอะไรใครเนี่ยนะครับมันต้องสมเหตุสมผลมันจะต้องไม่รุนแรงจนเกินความจำเป็นนะครับพูดได้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆคำถามคือสมมุติเรากลับไปดูนะครับว่าความผิดเนี้ยกำหนดไว้ว่าแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามเนี่ยความผิดอาจจะ4 message SMS กลายเป็นความจำคุก 20 ปีเนี่ยเราก็ต้องคำถามว่ามันสอดคล้องกับแนวนโยบายและความจำเป็นในการตีความกฎหมายข้อนี้หรือเปล่าผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆครับ ถ้าสมมติผมจะต้องไปโต้แย้งข้อกฎหมายตัวนี้ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมจะบอกว่ากฎหมายบางตัวเนี่ยมันมีโทษรุนแรงมากเลยเช่นโทษประหารชีวิตทั้งๆที่ความจริงเนี่ยอาจจะถือยาเสพติดไว้แค่นิดเดียวเองแต่ทำไมคุณต้องลงโทษรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิตเพราะว่าลักษณะการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ต้องทำให้เกิดความหวาดกลัวที่จะทำเพราะอะไรเพราะยาเสพติดหนึ่งมันซุกซ่อนง่ายมันขยายวงต่อมันขายแล้วไปเสพมันติดนะครับแล้วมันมีผลตอบแทนสูงขายแล้วได้เงินเยอะเพราะฉะนั้นคนที่จะทำความผิดเหล่านี้เนี่ยก็มีวิธีซุกซ่อนหลบซ่อนและมีผลประโยชน์ตอบแทนได้เยอะหากความผิดเนี่ยไม่รุนแรงอย่างเด็ดขาดเช่นไม่ประหารชีวิตเนี่ยก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าแหมถูกจับจำคุกสัก5 ปีก็ยังคุ้มนะครับขายได้เงินเป็นล้าน เพราะฉะนั้นก็อาจจะมองได้ว่าความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดที่ให้ประหารชีวิตเนี่ยมันมีความสมเหตุสมผล มีความสอดคล้องระหว่างเป้าหมายและวัตถุประสงค์นะครับ และก็วิธีการที่ต้องตั้งความผิดอย่างรุนแรง แต่ย้อนกลับมาดูมาตรา 112 ครับ คุณทำความผิดแรงๆไปแล้วคุณทำให้คนเขากลัวได้หรือ ถามว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราลดโทษจากที่สมมติจำคุกสูงสุดสมมตินะครับ 20 ปี เหลือจำคุกสูงสุดเนี่ย2 ปี คนที่เขาปากพล่อยคนที่เขาอยากจะพูดเนี่ยเขาก็ยังจะพูดอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะมันไม่สามารถที่ไปแอบแอบซ่อนๆพูดได้ความผิดแบบนี้มันไม่เหมือนกับยาเสพติดที่จะไปหลบซ่อน มันเป็นความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องมีการพูดให้คนอื่นได้ยินได้ฟังถูกไหมครับเขาคงไม่พูดให้ตัวเองฟังอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นอำนาจของสังคมที่จะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยไปต่อว่าไปโต้แย้งคนที่มาพูดจาพล่อยๆพูดจาไม่ไพเราะพูดจาหมิ่นเหม่มีอยู่แล้ว แม้ไม่มีกฎหมายประชาชนคนไทยอย่างผม อย่างพิธีกรอย่างสื่อมวลชนก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยกันสอดส่องดูแลอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะเกิดคำถามในทางกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับว่าคุณตั้งความผิดไว้ซะแรงจริงเนี่ยนะครับมันต้องการจะไป ทำเพื่อให้เกิดผลอย่างอื่นหรือเปล่า เช่นไปทำลายศัตรูทางการเมืองหรือเปล่า แต่คุณไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าคนธรรมดาที่เขาอาจจะพูดปากพล่อยๆเขาอาจจะพูดจาหมิ่นประมาทเนี่ยความจริงเนี่ยคุณตั้งโทษไว้ไม่สูงเขาก็กลัวอยู่แล้ว สังคมก็ช่วยกันตรวจตราอยู่แล้วนั้นผมก็เลยมองว่าส่วนแรกคือพลังทางสติปัญญาที่สังคมจะต้องช่วยกันดูแล และส่วนที่ 2 ก็คืออาจจะต้องมีการพยายามโต้แย้งความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของมาตรา 112 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ในศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญต้องตีความให้ชัดเจนนะครับว่าการรักษาความมั่นคงราชอาณาจักรเนี่ยมันต้องไปพร้อม ๆ กันกับเรื่องของการรักษาสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ไม่มีสิทธิเสรีภาพของประชาชนก็ไม่มีความมั่นคงของราชอาณาจักร ดังนั้นมันก็กลับไปสู่สิ่งที่เราพูดกันมาทั้งรายการแหละครับว่าในระบอบประชาธิปไตยศาลเนี่ยมีความสำคัญมาก ผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่จะยืนหยัดคอยปกป้องคุ้มครองศาลโดยวิธีการวิพากษ์วิจารณ์และโดยวิธีการป้องกันไม่ให้ใครมายุบเลิก หรือว่ามาโต้มาทำร้ายศาลได้ง่ายๆแต่ศาลเองก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเอง โดยการรู้ตัวว่าหากสภาเขาไม่แก้กฎหมาย และกฎหมายมันถูกตีความเนี่ยมีปัญหาศาลเองก็มีหน้าที่จะต้องเข้าไปตีความกฎหมาย ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์สอดคล้องกับหลักการในรัฐธรรมนูญ สอดคล้องกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน อะไรที่เป็นเรื่องความมั่นคงก็คุ้มครองได้ ถ้าเกิดมันผิดความมั่นคงจริง อะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ปรับข้อกฎหมายให้ถูกกฎถูกตัวแต่ถ้าเกิดคุณทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องรุนแรงไปหมด สังคมก็จะเกิดความรุนแรงตอบสนองกลับมา แล้วก็จะเกิดความขัดแย้งเรื่องมาตรา 112 เหมือนที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับ